โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา พูดรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้โดยการสอบผ่านระบบ อี พี เอส Thailand นะคะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนทุกๆขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะ ขั้นตอนที่เราพูดถึงตรงนี้ก็คือตั้งแต่ที่เราเคยสอบมาตอนนั้นนะคะ แล้วอันนี้ไม่นับ ที่เป็นในช่วงระหว่างที่เป็นโรคระบาดตรงนี้นะคะ ก็เราขออ้างอิงแผนภาพของโรงเรียนแม้นศรีพัฒนาวิชาชีพและภาษาอุดรธานีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า เราไปดึงข้อมูลตรงนี้มาจากในกลุ่ม ของแรงงานไทยในเกาหลีนะคะ เพราะว่ามีคนมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้แล้วก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าขั้นตอนในการมาทำงานอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนแม้นศรีก็ได้ทำ แผนภาพตัวนี้ขึ้นมาให้ ซึ่งแบบบอกรายละเอียดทั้งค่าใช้จ่าย แล้วก็ขั้นตอนต่างๆไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไว้ตรงนี้ให้ดูนะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือสมัครเรียนภาษาเกาหลีเพื่อเตรียมสอบ อันนี้ค่าคอร์สเรียนอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือสมัครสอบ ในระบบ อี พี เอส นะคะ ค่าใบสมัครสอบก็คือประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วแต่ช่วง เวลาในการสอบ อันนี้เหมือนตอนนั้นที่เราเคยได้ยินพี่เขาบอกว่าแล้วแต่ช่วงของค่าเงินนะคะ ค่าเงิน ของระหว่างไทยกับเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างเรทเงิน ก็ขั้นตอนที่สามนะคะ เข้าสอบภาษาเกาหลี ในขั้นตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ประกาศผลสอบภาษาเกาหลี ก็คือในขั้นตอนนี้ค่ะ พอประกาศผลสอบเสร็จแล้ว ถ้าเราสอบผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือสอบทักษะนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ห้า เข้าสอบทักษะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่หก ประกาศผลสอบทักษะ ในขั้นตอนนี้เขาจะเอาคะแนนผลสอบทักษะกับคะแนน สอบข้อเขียน มารวมกันนะคะ ก็ถ้าผ่านก็จะได้เข้าไปสู่ในขั้นตอนต่อไปก็คือรายงานตัวผู้ที่สอบผ่านนะคะ ในขั้นตอนนี้จะมีค่าใช้จ่ายก็คือค่าทำพาสปอร์ตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท และค่าตรวจโรคไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็อย่างค่าตรวจโรคค่ะ แล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ แต่จริงๆแล้วราคามันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อพอตรวจโรคเสร็จแล้วยื่นเอกสารรายงานตัวเสร็จแล้วก็ ไปที่ติดตามเช็คสถานะรอนายจ้างคัดเลือกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะคะ ก็ การเช็คสถานะการติดตามอะค่ะทางเจ้าหน้าที่ อี พี เอส เขาจะบอกวิธีให้นะคะว่าเราไปเช็คที่ไหน ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ อี พี เอส นี่แหละค่ะเขาจะให้เราไปสมัคร ไอ ดี กับ Password ไว้นะคะเพื่อที่จะได้เช็ครายชื่อของตัวเองว่า สัญญาจ้างเราถึงไหนแล้วรายชื่อเราอนุมัติหรือยังส่งไปหรือยังนะคะก็จะเป็นตารางมาให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ขึ้นโชว์ให้ดูตรงนี้เนาะ ว่าเป็นตารางสถานะของเรานะคะว่า รายชื่อเราถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่เก้านะคะ เมื่อ ได้รับสัญญาจ้าง ขั้นตอนที่เก้าก็เป็นขั้นตอนที่พอเรา ได้รับสัญญาจ้างแล้วนะคะสัญญาจ้างเราออกแล้วก็ ไปเซ็นรับสัญญาจ้างนะคะขั้นตอนนี้ จะเป็นจะมีค่าใช้จ่ายคือค่าตรวจ ซี ไอ ดี นะคะหนึ่งร้อยบาท ส่วนค่าตรวจ ซี ซี ไอ วี คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตรงนี้ ค่าตรวจ ซี ไอ ดี ไปตรวจที่ไหนก็คือที่สตชนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อยู่ ตรงข้ามกับ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะอยู่ข้างๆโรงพยาบาลตำรวจตัวเนี้ยค่าใช้จ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทเองนะคะก็ถ้าสมมุติว่าเราไปรายงานตัวที่ กรมแรงงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็นั่งแท็กซี่จากกรมแรงงานไปที่สตช ค่าแท็กซี่ประมาณ ไม่กี่บาทเองนะคะค่าแท็กซี่ร้อยกว่าบาท นะที่เราไปตอนนั้นนะคะเราไปตรวจ ซี ไอ ดี ที่นี่สองรอบนะคะเพราะว่าตรวจรอบแรกแล้ว ซี ไอ ดี หมดอายุก่อนที่วีซ่าจะออกก็เลยไปตรวจรอบที่สองเหมือนกันนะคะ หลังจากเซ็นสัญญาเสร็จแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สิบก็คือเรียนเตรียมบินค่ะเรียนเตรียมบินนะคะก็ค่าคอร์สเรียนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ในส่วนของเราอะค่ะตอนนั้นที่เรารับสัญญาจ้างเสร็จแล้วทางกรมแรงงานเขามีโครงการ เรียนเตรียมบินให้กับแรงงานไทยที่จะเตรียมตัวมาประเทศเกาหลีใช่ไหมคะก็เรียนฟรีนะคะเรียนฟรีกับกรมแรงงาน กรมแรงงานก็เชิญอาจารย์บรรยายเป็นอาจารย์จากมหาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะมาสอนบรรยายเรียนเตรียมบินนะคะก็ เรียนเตรียมบินต้องเรียนให้ตามครบตามชั่วโมงที่เขากำหนดนะคะแล้วถ้า เราถึงจะได้ใบประกาศตัวนั้นมานะคะเพื่อที่จะมายื่น กับทางศูนย์อบรมที่เกาหลีนะคะว่าเราได้สอบผ่านการเรียนเตรียมบินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สิบเอ็ดนะคะเมื่อ ซี ไอ ดี และวีซ่าออกต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินและรอวันกำหนดบิน ในส่วนนี้ค่ะค่าใช้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ พอเราอพอ มันจะมีช่องให้เราตรวจสอบ ซี ไอ ดี กับวีซ่านะคะถ้าสองช่องนี้ออกปุ๊บเราก็ต้องเตรียมเงิน ไว้เพื่อที่จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะแล้วก็รอวันกำหนดวันบินจากกรมแรงงานออกมาค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สิบสองนะคะก็คือ วันบินไปเกาหลีนะคะ ขั้นตอนนี้ในขั้นตอนนี้ค่ะเราก็ จะมีค่าใช้จ่ายก็คือเราต้องแลกเงินนะคะแลกเงินวอนติดตัวมาที่ประเทศเกาหลีนะคะก็ ขั้นต่ำก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น บาทนะคะของเราอะเราแลกมา สามหมื่น สามหมื่น บาทค่ะได้ตอนนั้นได้ประมาณ ล้านน่าจะถึงล้านนะล้านนิดๆนี่แหละค่ะที่เราแลกมาล้านกว่าวอนนะคะ ทำไมถึงต้องแลกทำไมถึงต้องแลกเงินติดตัวมาเพราะว่า เมื่อเราเดินทางมาถึงที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ จากศูนย์อบรม แรงงานศูนย์ยอจูนะคะจะไปรับเราที่สนามบินและเมื่อเราอ่ะแล้วเราต้องมาเข้าการอบรมสามวันสองคืนนะคะที่ศูนย์อบรมก่อนที่นายจ้างจะมารับตัวไป อบรมเกี่ยวกับอะไร ก็อบรมเกี่ยวกับการทำงานและก็กฎหมายแรงงานนะคะ แล้วทีเนี้ยในระหว่างนั้นเขาก็จะมีให้เราอ่ะ เราต้องได้จ่ายค่าประกัน ค่าประกันตั๋วเครื่องบินก็คือการเรา หนีงานประมาณนี้แหละค่ะเหมือนเป็นค่าประกันเราหนีงานแต่ว่าในส่วนตรงนี้เราจะได้เงินคืนนะคะเมื่อเราบินกลับประเทศไทยเราจะได้เงินตัวนี้คืนนะคะ ก็จ่ายอยู่ที่ สี่แสน วอนค่ะ แล้ว จากนั้นเขาก็จะ ในระหว่างที่เราอยู่ที่ศูนย์อบรมนะคะเขาก็จะให้เราเปิดบัญชีโอนเงินกลับบ้านไว้ด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะว่าเหตุผลว่าทำไมถึงต้องแลกเงินมา ที่ประเทศเกาหลีด้วยนะคะ สำหรับเรา เรา อยากจะแนะนำนะคะถ้าคนที่มาในรอบใหม่ๆนี้ ถ้าพอจะมีเงินเก็บหรือว่ามีเงินที่จะแลกมาเยอะๆก็ แลกมาไว้เยอะๆก็ดีนะคะเผื่อฉุกเฉิน อะไรหลายๆอย่างทั้งค่ารักษาพยาบาล หรือว่าถ้าเกิดเราแบบมาทำงานแล้วโรงงานไม่โอเค เราว่าเราทำไม่ได้เราอยากย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เผื่อค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้นไว้ด้วยก็ดีนะคะ ก็ ต่อไปนะคะที่คำถามที่น้องคนนี้ที่เพื่อนคนนี้ถามเรามานะคะที่ว่า ตอนที่เรียนอะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วพอสอบอะทั้งข้อเขียน การแนะนำตัวปฏิบัติเขาสอบกันยังไงนะคะแล้วก็ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาลงรายละเอียดในตรงส่วนการเรียนแล้วก็ การสอบกันนะคะ ก็เริ่มจากการเรียนภาษาก่อนนะคะการเรียนภาษาตอนแรกที่เราเรียนก็คือเรียนหัดเขียนภาษาหัดเขียนตัวอักษรเกาหลีนะคะฮันกึล ทั้งตัวอักษรแล้วก็สระ ฝึกเขียนเรียนฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วก็ท่องคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่ท่องก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันอุปกรณ์ในการทำงานอุตสาหกรรมงานเกษตร แล้วก็ สิ่งของต่างๆ รอบตัวเรานะคะแล้วก็จะมีไวยากรณ์เล็กน้อยนะคะไวยากรณ์เล็กน้อยแล้วก็เป็นประโยค เป็นประโยคมาให้แล้วก็ให้เราฝึกแต่งประโยคประมาณนี้แหละค่ะคือ ที่เราอ่ะไม่ได้บอกรายละเอียดเรื่องการเรียนแบบละเอียดเพราะว่าตอนนั้นเรา ไม่ค่อยเข้าเรียนนะคะ อันนี้คือพูดจากใจเลย หลายๆคนบอกว่า ทำไมพี่ถึงไม่สอนภาษาเกาหลีบ้างลงในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรา เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่เราจะจะสามารถไปสอนใครได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เรียนเราก็ไม่ตั้งใจเรียนนะคะ เรา ตอนนั้นที่เราเรียนอยู่อะช่วงที่เราเรียนเราก็มีงานอื่นที่ต้องทำเยอะ เราก็เลย เข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราก็เลยไม่กล้าสอนใครนะคะ ค่ะ ก็การเรียนก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทางโรงเรียนเขาก็จะมีสมุดคำศัพท์ มีอ่ามีติวข้อสอบให้ด้วยนะคะ ถ้าเรียนภาษากับที่โรงเรียน เขาก็จะมีติวข้อสอบให้ แล้วก็มีติวสอบทักษะให้ด้วยนะคะ อ่า ต่อไป มาพูดถึงเรื่องข้อสอบเนาะ ข้อสอบจะมีสอง part นะคะ part ฟังกับ part อ่าน ก็คือ อ่าเขาจะสอบ part ฟังก่อนนะคะ part ฟังก็จะฟังด้วยกันพร้อมกันทั้งหมดเลยทุกทุกห้อง พอทำพอข้อสอบฟังทำเสร็จแล้วก็เป็นข้อสอบอ่านนะคะ ก็ความยากง่ายของข้อสอบอะค่ะ ข้อแรกๆอะมันจะง่าย ง่ายมากจนทำให้เรารู้สึกว่า กูสอบผ่านแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องสอบผ่านแน่ๆแต่พอเริ่มไปข้อหลังๆ อันนี้คือเริ่มยากแล้วคำถามเริ่มยาว บทความเริ่มยาวมากขึ้น เราต้องระวังในตรงจุดนี้นะคะ ก็พยายามท่องจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ฝึกทำข้อสอบบ่อยๆค่ะ ข้อสอบอ่ะอาจจะไม่ได้ออกเหมือนเดิมทุกๆปี แต่ว่ารูปแบบของข้อสอบอ่ะจะเหมือนกันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็ ถ้าเราฝึกทำข้อสอบไปเยอะๆเราก็จะรู้แนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราทำข้อสอบได้มากขึ้นนะคะ ต่อไป การสอบทักษะใช่ไหมคะ ขั้นตอนการสอบทักษะจะแบ่งออกเป็นการสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง วัดแรงบีบ เขาจะมีไอตัวเครื่อง ของเขาแล้วก็จะเป็นจอดิจิตอลขึ้นมาแล้วก็ให้เราบีบ เขาก็จะวัดแรงบีบของเรา แล้วมีอีกเครื่องหนึ่งก็คือวัดแรงดึงนะคะ ดึงแบบดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ทดสอบตาบอดสี อ่า พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ไป สอบสัมภาษณ์นะคะ สอบสัมภาษณ์ก็จะเป็นการแนะนำตัวเองเป็นภาษาเกาหลี ก็안녕하세요ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำตัวเสร็จแล้วทีนี้ ก็ไป มันจะเป็นที่เราสอบตอนนั้นนะคะ ก็จะเป็นแนะนำตัวกับหน้าจออ่า เขาเรียกว่าอะไร แนะนำตัวกับกล้องก่อน เขาจะอัดคลิปเราไว้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็พอเราแนะนำตัวเราเสร็จ กับกล้องแล้วเราก็ไปนั่งเก้าอี้ เพื่อที่จะสัมภาษณ์กับคนเกาหลีนะคะ ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นที่เราไปสอบก็จะมีคนไทยนั่งข้างๆด้วย เราก็ไม่แน่ใจว่านั่ง นั่ง จะแปลไหมหรือว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราสอบอะเราไม่ได้ไม่ได้เลยค่ะถามอะไรมาเราตอบไม่ได้เลยนอกจากคำถามในกระดาษที่เขาชี้ว่าอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือตอบได้หมดเลย ก็ ตอนสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะถามว่าเออชื่ออะไร ชื่ออะไรแต่งงานหรือยังในครอบครัวนะมีกี่คน ที่เราจำได้นะถามประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเราตอบได้เราก็ตอบนะคะตอบไม่ได้เราก็บอกว่ามนลายโยก็คือไม่รู้ไม่รู้จริงๆค่ะตังตอบไม่ได้คือไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาจะให้เราเอากระดาษมาให้เราว่าเนี่ยตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรทางดับเพลิงภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรอันเนี้ยเรียกตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็คืออันนั้นเราตอบได้หมดเลยว่าคือคือของสิ่งไหนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เรา อาจจะบอกให้เรา เขาเรียกว่าอะไร ออกคำสั่งให้เราทดสอบ ทดสอบคำสั่งด้วยการฟังในภาษาเกาหลีแบบว่าให้ยกมือขวาขึ้นให้ยกมือซ้ายขึ้นให้หันซ้ายให้หันขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการสอบสัมภาษณ์นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือทดสอบทักษะตามประเภทงานก็จะมีการปักหมุดคล้องห่วงแล้วก็ขันน็อต ซึ่งขั้นตอนการสอบทักษะพวกนี้ค่ะจะอยู่ในช่อง YouTube ของโรงเรียนสอนภาษา ที่เราไปดูมาน่ะมีสองโรงเรียนนะคะที่ลงคลิปก็คือโรงเรียนแม้นศรี กับโรงเรียนโกโกโคเรีย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ อยากรู้ว่าที่เขาทำจริงๆอ่ะเป็นยังไงก็ให้ไปดูในช่องของโรงเรียนแม้นศรีกับโรงเรียนของโกโคเรียนะคะทางโรงเรียนเขาอ่ะบันทึกคลิปตอนที่ นักเรียนในโรงเรียนนะคะได้ฝึกการ ทำ ทดสอบทักษะประเภทงานนี่แหละค่ะการปักหมุดการขันน็อตอะไรเงี้ยค่ะโรงเรียนเขาอัดคลิปลงไว้ให้ดูนะคะก็ ลองไปดูในช่อง YouTube ของทางโรงเรียนดูนะคะ ก็อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตนะคะที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากลองลงมาจากคำถามที่ว่า อยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ต้องทำยังไงก็คือคำถาม ที่ถามว่า เหมือนของคนนี้ที่ถามมานะคะว่าผมอยากรู้ครับว่าการทำงานเกาหลีถ้าผมไปกับแฟนสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมครับ ผมกับแฟนอยากทำเกี่ยวกับการปลูกเห็ดครับแต่ผมหน่อยนะคะพี่ <laughs> มีแท็กด้วยนะคะก็ เราจะบอกว่า คือ การมาทำงานเป็นคู่ เป็นแฟนกันผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่จะได้มากันทั้งสองคนน่ะที่มาเป็นคู่แล้วมาอยู่โรงงานเดียวกันหรือสวนเดียวกันมีน้อยมากๆเลยนะคะ คือถ้าสอบผ่าน ทั้งคู่ ถ้าสอบผ่านทั้งคู่แล้ว พอมาถึงขั้นตอนการรับสัญญาจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีโอกาส เพราะว่าที่ดูจากหลายๆคนที่ถามมาแล้วมีคนไปตอบคำถามให้คือไม่เคยเห็นมีใครที่แบบว่าได้เรียกตัวมาพร้อมกันที่บริษัทเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสน้อยมากเลยนะคะ ที่จะมาพร้อมกันแล้วมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลย ก็คือที่เราจะแนะนำก็คือว่าให้อ่าถ้าเป็นแฟนกันหรือเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมคะ ก็ให้ไปเรียนภาษามาด้วยกันแล้วก็สอบพร้อมกันก่อน ถ้าอยากมาในงานสายงานเดียวกันออยากทำงานอุตสาหกรรมด้วยกันหรือเกษตรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปสอบมาในสายงานนั้นมาก่อน แล้วพอสอบผ่าน ถ้าสมมติว่ามีคนใดคนหนึ่งได้มาก่อน อย่างเช่นส่วนมากอุตสาหกรรมผู้ชายจะได้เลือกมาก่อนใช่ไหมคะ ก็มาทำงานก่อนแล้วผู้หญิงก็รอสัญญาจ้างต่อที่ไทย และทีนี้พอผู้หญิงได้รับสัญญาจ้างแล้ว แล้วมีวันแล้วได้เข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แล้ว ค่อยหาวิธีในการย้ายงานมาหากัน ถ้าไม่สามารถทำงานโรงงานเดียวกันได้ ก็อาจจะอยู่โรงงานใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสามารถทำได้นะคะ แล้วอย่างออยากมาทำงานเกษตรด้วยกัน มางานเกษตรด้วยกัน อยากทำงานสวนที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความคิดของเรานะ เราว่างานเกษตรมีโอกาสสูงมากกว่าที่ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะจะได้บินมาไล่ๆกัน เพราะว่าความต้องการงานเกษตรผู้หญิงมีเยอะกว่าอุตสาหกรรมนะคะ ก็ถ้าอย่างในกรณีนี้ค่ะก็คือให้ทั้งสองคนสอบมาในสายงานเกษตร แล้วเมื่อสอบผ่านรายงานตัวเสร็จแล้วรอสัญญาจ้าง ถ้าใครคนใดคนหนึงได้มาก่อนก็ให้ทำงานรออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานตรงที่ตรงนั้นรอ คือเราจะบอกว่าเกณฑ์ที่นายจ้างเลือกอะค่ะ แล้วแต่ดวงของเรานะคะ ว่าเราจะได้ไปอยู่ที่โรงงานแบบไหนบริษัทไหนเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ดวงล้วนๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราอะอย่างเรามาอยู่งานสวนผัก แล้วเราอยากไปอยู่ฟาร์มเห็ดเราก็สามารถย้ายงานได้ ถ้าเถ้าแก่เขาเซ็นย้ายให้นะคะ ถ้าเถ้าแก่โรงงานบริษัทเก่าเขายอมเซ็นย้ายให้ อันนี้คือข้อยกเว้นนะคะ ก็แรงงาน อี เก้า ที่มากับ อี พี เอส Thailand นะคะ สามารถย้ายงานได้สามครั้งนะคะ ก็เราสามารถย้ายงานได้ค่ะ ถ้าเรา ถ้าหน้างานไม่ตรงกับสัญญาจ้าง หรือว่านายจ้างไม่โอเคโกง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถย้ายงานได้ อย่างในกรณีที่ว่าอยากทำงานกับแฟน หรืออยากไปอยู่โรงงานเดียวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถย้ายงานไปหากันได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าอย่างสมมติว่า อ่า น้องคนนี้ได้มาอยู่ฟาร์มเห็ด สอบมาสอบผ่านมาแล้วได้มาอยู่ฟาร์มเห็ดแล้วใช่ไหมคะ แต่พอทีเนี้ยแฟนผู้หญิง อ่า มาได้มาเหมือนกัน แต่อยู่สวนผัก ก็ลองคุยกับเถ้าแก่โรงงานตัวเองดูว่า อ่า ขอพาแฟนมาทำงานด้วยได้ไหม แบบเซ็นย้ายงานมาเถ้าแก่จะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยมาคุยกันทีหลัง ตอนที่เราได้มาทำงานที่นี่แล้ว อย่างนี้จะดีกว่าค่ะ ที่สำคัญก็คือต้องสอบให้ผ่านด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วเมื่อมาถึงที่ประเทศเกาหลีใต้แล้ว ค่อยขอย้ายงานมาอยู่ด้วยกัน หรือมาอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ทำได้ค่ะ เราคิดว่าคำถามอันนี้หลายๆคนอยากต้องอยากรู้คำตอบนะคะ เราก็เลยมาอัดคลิปเพิ่มให้ว่าอ่า ว่าถ้าอยากมาทำงานเป็นคู่จริงๆ มันจะมาทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่ทุกคนน่ะเห็นว่าทำไมเขาไปเป็นคู่ผัวเมียได้ ทำงานสวนเป็นคู่ ทำงานโรงงานเป็นคู่ อันนั้นคือเขามากับเอเจนซี่นะคะ มาทำงานแบบผิดกฎหมาย ก็ถึงได้มาพร้อมกัน ถึงมาพร้อมกันได้ แต่ถ้าเป็นแบบถูกกฎหมายแรงงาน อี เก้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้บินมาพร้อมกัน เป็นผัวเมียกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจาก จะบินตามๆกันมา เพราะว่า เพื่อนของเราอ่ะที่บินมาพร้อมกับเราอ่ะ แฟนเขาก็บินมาก่อนหน้าตั้งปีครึ่งเกือบสองปีอะค่ะ บางคนก็สองปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยย้ายงานมาอยู่ใกล้ๆกันเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะไม่ได้ทำงานในโรงงานเดียวกัน แต่ก็ย้ายไปในเขตอุตสาหกรรมใกล้ๆกันเขตเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ที่เรา ตอบคำถามก็ครบหมดแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆถามมา ก็ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามเรา ที่คอยติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ มีอะไรสงสัยก็ทักมาถามเราในช่อง YouTube นี้ได้หรือว่าทักเฟซไปก็ได้นะคะ เรา ทักไปในข้อความเฟซได้ เฟซของเราอ่ะถ้า ไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือไม่ได้มีเพื่อนร่วมกันอะไรเงี้ยมันจะแอดเพื่อนไม่ได้นะคะ แต่ว่าส่งข้อความมาเราเปิดอ่านทุกข้อความนะคะ แล้วก็ ตอบคำถามทุกข้อความค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็ขอจบการ ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ใส่แมสตลอดนะคะ ออกไปข้างนอกหรือไปที่ไหนก็ตาม ก็ โรคระบาด หนักมากๆนะคะ มัน เราเข้าใจว่าทุกคนอ่ะไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้ว อยากที่จะ ออกจากประเทศตัวเองเพื่อมาทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่า ก็ต้องใจเย็นๆกันก่อนเนาะ เพราะว่าตอนช่วงนี้ในช่วงนี้ค่ะ ทางกรมแรงงานก็ยังไม่ได้มีกำหนดวันสอบ อ่ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ ยังยังไม่สามารถกำหนดวันได้ แล้วในช่วงนี้ค่ะ เขาก็ระงับการบิน ระงับการส่งตัว แรงงานไทยเข้ามาในเกาหลีนะคะหนึ่งเดือน ก็จะมีเริ่มบินอีกทีหนึ่งก็คือเดือนกันยายนนะคะ ที่เราติดตามข่าวมา ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะทุกคน บ๊ายบาย